สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบทุกคนนะครับ มื้อนี้สิมาพามาเบิ่งการตอนกิ่งแบบใหม่ อันนี้สิเป็นแหนแดงนะครับเนาะ มื้อหน้าจะพามาเบิ่งครับ การตอนกิ่งแบบใหม่ของเฮาตอนหมากนาว เขาเรียกว่าการตอนแบบน้ำนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดไว้แต่วานแล้วล่ะ อยู่ผู้เดียว บ่มีผู้ใดถ่ายให้ ก็เลยเฮ็ดแล้วก็เลยจะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ วิธีการของมัน เฮาก็เลือกต้น เลือกง่ามันน่ะ ที่มันแข็งแรงนะครับ พอเราเลือกได้ง่านี้เนาะ ปั๊บเนี่ย คือจั่งซี้ สมมุติมันเป็นจั่งซี้นี่ เฮาเอามีดน่ะปาดเข้าไปเกือบครึ่งพุ้นละ อันนี้มันบ่ได้ ปาดเข้าไปเกือบครึ่งพี่น้อง พอปาดเข้าไปเกือบครึ่งปุ๊บน่ะ เอาถุงพลาสติกมาใส่น้ำ ใส่น้ำมา เอาไปสอดเข้าไป สอดเข้าไปจั่งซี้ มันสิมี นี่ นี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่มันอยู่ข้างในนี่ เอาซุบเข้าไป เอาฟางมัดไว้ ให้มันจุ่มน้ำ นี่แหละครับ นี่ เบิ่งมันประมาณสัก 10 มื้อ 10 มื้อนะ รากมันน่าจะออก พอรากมันน่าจะออกเพียงพอแล้ว เฮาอะสามารถตัดแล้วก็เอาไปปลูกได้เลย อันนี้ตอนแบบใหม่เนาะ อันนี้ก็เบิ่งเพิ่นมา เบิ่งอาจารย์ปอนนะครับ อาจารย์ปอนฟาร์มมิ่งไทยแลนด์นะครับ เพิ่นเฮ็ดคลิปไว้ ผมก็ไปเฮ็ดตามเพิ่นนั่นล่ะ ก็ลองทดสอบเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่ามันสิประสบความสำเร็จบ่ เดี๋ยวจั่งใดอีกจัก 10 มื้อเดี๋ยวผมมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ จั่งใดก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก็กดติดตามกดไลค์ให้ผมนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ